สวัสดีครับทุกคนเรามาเล่นด่านภูเขาเว้นกันนะครับ
เอ๊ะ
เรากำลังเดินอยู่นะครับ
อะไรนะ
มาลิมารับหน่อยดี
อยู่บ้าน
โอเคบ้านหลังที่เท่าไหร่เดี๋ยวโตไป
ยี่สิบสี่
อ่ะยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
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 เออ
เอ็ด สิบสาม
ยัง
สี่ห้า
อะไร
หก เจ็ดแปด
เอาขอแล้วนะ
ห้ายี่สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สี่ นกกลี มาแล้ว โอ้ที่สี่ นี่คือร้าน คนที่ขายไอศกรีมนะครับ
แรกกับใครล่ะ
ไม่ ไม่เล่นคนเดียว ไหนอะ อืม เอ้ย เดี๋ยว
แต่เราเก็บหน้าจอวัน เก็บตัวค้างกับตัวหลังอันเก็บ เป็นหลังมัน เดี๋ยวไปดัน
ไอศกรีมอีกแล้ว
จะมีต้องอย่างนี้นะคะ
อืม อืมนั่น
เงินจะเดาโอ้ โอ้โอ้โอ้เงินเดียว
อืม
เราเราเราถ้าน้ำมันไม่ออกอยู่ไหม อ๋อมาลีมาลีเปิดน้ำมือน้อง
ใจเย็นใจเย็น
ปิดน้ำไม่แก่ก่อนลี ปิดก่อนนะน้องไปเปิด ค่ะ เดี๋ยวแกล้างช่วยค่ะ เอาน้องนอนน้องนอนนะ น้องนอนนะเดี๋ยวแม่ไปตำมีเบอร์ไปตำหม่ำมั่มนะคะ เออเดี๋ยวแม่ไปตำหม่ำมั่มเดี๋ยวได้นอนอืมนอนนะ อืม เออเดี๋ยวแม่ไปตำหม่ำมั่มไหม หม่ำมั่มหม่ำมั่มไอ้บ้ามันลงก้อนตาที่ที่ไปอะไร เตอร์อยากขี้โมงน้ำ อืม ดูหลบก้าวกวาดน้ำแล้วเนาะ
อืม อืม ตั้งอุณหภูมิอยู่ อืม ดิ้งดิ้ง
เฮ้ น้องเบลเธอไม่ดูน้องเลยเหรอเธอ
ดูดิว่าว่าอยู่ตรงไหน
เปิดน้ำไหมไม่ขออาบยก
ไม่ขอเปิดนะ
ขอเปิดน้ำไหม
อืม นี่เปิดอยู่แน่เนี่ย อืมโอเค อืม อืม มีตู้เซฟจังวะแบบนี้ อืม นั่น ก็ตื่น โอ้โห ไปข้างบนเดิน ข้างบนเดินไม่มีที่รับ นี่ปืนเรา มีที่ เราจะลุกเลย
น้องหาน้องน้อง ดีไปบ้านยาแล้วลูก
ฮะ
ดีไปบ้านยาเลย
อาบน้ำอยู่ปะใช่ได้เลย
มาอยู่บ้านนะ
แล้วอยู่นี่
ไปแล้ว เดี๋ยวไปน้อง เอ้ยน้องดูเด้ มาเลยหมักมั้งมาเลยหมักมั้งจะขึ้น เอาไปได้ตัวเดิมมาจะมามา กินก่อนกินก่อน โอ้น้อยอย่างนี้เรา ไม่เอาไม่เอา
บ้านนี้ไฟไหม้ไม่รู้ใครทำบอกไม่ได้ทำบอกกลับบ้านเลย โอเคบ้านน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ถ้าถ่ายคลิปเลยก็ไป
อืม
โอ้ยใครมานี่
คนบ้าเว้ย
บ้า
อืมอืมอืม
ใครปนทุกเตอนอีเด็ก
แม่มันไปถึงเงิน
เวน
กำ
ใครวะใคร เป็นคนสร้าง
เนี่ยต้องเป็นอาดัมตับเป็ด อาดัมตับเป็ด แน่นอน ไม่มีใครหรอกยกเว้นอีอาดัม
เราก่อนเราไม่เคยร่างเราถึงเราก่อนค่ะ
จับเป็ดแล้วเรียกว่าปากเป็ด
ปากเป็ด ตับเป็ด
ปากเป็ด
ต่ออาบด
ลิลิตามหาโยชิอยู่
ฮะ
ลิเห็น ตามหาคนชื่อโยชิใช่ไหม
ยูชิคือใคร
นี่รู้จักเหรอ
ยูชิ
ใช่
คือ
โยโยชิ
โยชิ
ลิตามหาอยู่เหรอ
โยชิคือใครยังไม่รู้จัก
รู้เมื่อกี้เขามาบาลีแล้วบอกว่ามาลี
ไม่ได้เขียนนี่ไม่รู้
ที่ลองไปดูดิว่าใครเขียนด้วย
สงสัยเพื่อน
แล้วเขามาบ้านลี่ทำไมเขารู้จักลี่ด้วย
นี่ไม่รู้จักค่ะว่าใคร
หน้าเหมือนหมานะ
ตามหา
คนที่หน้าหน้าเป็นหมาที่เปิด
อยู่ ใครอะ
ร้านร้านเซเว่นอะ
เออคนที่เปิดร้านเซเว่น
คนนั้นอะไรก็ตามหาลี่อยู่ ตัวนั้นไม่ใช่คนนี้
เนี่ย เดี๋ยวกิน
แล้วคน
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
ไม่ได้
คน
คนนี้
กินได้แต่ก่อนลูกมาไม่ได้ก่อนนู้นตรวจโยนู้นตรวจโยนู้นเออเดี๋ยวไปไปไป
ไอไอข้ามาไอข้ามา
กินได้แต่ก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แต่เดี๋ยวไอโอม
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แล้วก็เบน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 
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเออมามาไม่ได้ก่อนมาก่อนมาก่อนมาไม่ได้ก่อน
เฮ้ย
นู้นอยู่ในป่ามันตั้ง
อืม
ในป่าจะมีแค่ไหน
แล้วก็ไปไหนต่อ ไปไหน
ไปถ้าดีไปแล้วไปไปอยู่บ้านไป
ใส่อะ
เราไม่ไป
เพราะว่า
ไม่รู้
ไปเลยดีไปนะไปไปตัวให้แม่ที่จ้านเด้อไปนะไป